สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการวิทยาศาสตร์การแพทย์ก้าวไกลสู่ชุมชน กับผมณัฐพงศ์ นคราโรจน์ผู้ดำเนินรายการครับ บทความเรื่องเสื่อม ปวด อ้วน เครียด สี่ปัญหาสุขภาพมาแรงในปัจจุบัน อโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ยังเป็นสิ่งที่เป็นความจริงอยู่เสมอ ยิ่งในยุคปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงในหลากหลายด้าน การมีสุขภาพดีเพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นย่อมเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ การรักษาโรคที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดโรค หรือรีบจัดการตั้งแต่เมื่อมีอาการผิดปกติ เป็นแนวโน้มการดูแลสุขภาพของคนรุ่นใหม่ และแม้แต่กลุ่มที่เริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ก็ยังมีการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น โดยการตรวจสุขภาพประจำปี และการไม่ปล่อยให้มีอาการลุกลาม ไปจนถึงจุดที่แก้ไขได้ยาก ความเสื่อม ความปวด ความอ้วน และความเครียด เป็นสัญญาณเตือนที่หากได้รับการดูแลรักษาตั้งแต่เริ่มมีอาการ จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอาการเจ็บป่วยหนักที่จะตามมาได้ โดยเราต้องสังเกตอาการและดูแลจัดการเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหนักตามมาในอนาคต โดยสังเกตในส่วนต่างๆดังนี้ สำหรับความเสื่อมนะครับ ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งจะมีความเสื่อมตามวัย หรือบางท่านอาจจะมีความเสื่อมเร็วกว่าคนทั่วไป ปัญหาความเสื่อมมีมากมายหลากหลาย เช่น สมองเสื่อม ปัญหาการมองเห็น เช่นต้อกระจก ปัญหาการได้ยิน ปัญหาการทำงานของตับ ไต ปัญหาการทำงานของหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง มีความตีบตัน การทำงานของปอดลดลง ต่อมลูกหมากโต มดลูกหย่อน ปัญหากระดูกเสื่อม เข่าเสื่อม กระดูกสันหลังเสื่อม การเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ และความเสื่อมอื่นๆอีกมากมาย ในส่วนของความปวดนั้นในยุคดิจิตอลที่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงาน พบปัญหาความปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ คอ บ่า ไหล่ จากภาวะออฟฟิศซินโดรมมากขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งหากได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องในการออกกำลังกาย ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ จะลดอาการปวดได้พอสมควร รวมไปถึงอาการปวดที่พบได้บ่อย เช่น การปวดศีรษะ ไมเกรน การปวดท้องจากกระเพาะอาหารอักเสบ กรดไหลย้อน นิ่วในถุงน้ำดี การปวดตาจากการจ้องคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์เป็นเวลานานๆ อาการปวดท้องประจำเดือน การปวดหลังจากการนั่งท่าเดิมๆนานๆ หรือในผู้สูงอายุที่มีปัญหาเข่าเสื่อม กระดูกสันหลังเสื่อม ก็จะมีความปวดที่เรื้อรัง ในส่วนของความอ้วน โดยไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในปัจจุบันที่มีการทำงานอยู่กับที่ และการรับประทานอาหารที่มีไขมันและน้ำตาลสูง ทำให้ขาดความสมดุลระหว่างการรับเข้าและการระบายออก นำไปสู่การเกิดสะสมไขมัน ซึ่งนำไปสู่ปัญหาตามมาเช่น ปวดเข่า ปวดหลัง เหนื่อยง่าย เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ความดัน และร้ายแรงที่สุดก็คือการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจ และหลอดเลือดสมอง และในส่วนของความเครียด ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในยุคปัจจุบัน เราพบว่าในสังคมมีความเครียดสูงขึ้น ตั้งแต่เด็ก วัยรุ่น วัยทำงาน รวมไปถึงวัยสูงอายุ จากสภาพสังคมในปัจจุบัน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เรามีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป ต้องอยู่ในสภาพที่แยกกันอยู่ ลดการมีปฏิสัมพันธ์ในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน ลดกิจกรรมสังสรรค์ การเดินทางท่องเที่ยว และยังมีปัญหาสภาพเศรษฐกิจในสังคม การใช้โซเชียลมีเดียที่ทำให้เกิดความเครียดได้มากขึ้น จากรายละเอียดของปัญหาความเสื่อม ความปวด ความอ้วน และความเครียด ดังที่กล่าวมา เราควรจะใส่ใจสังเกตอาการของตัวเอง และคนใกล้ชิดรอบข้าง และรีบจัดการปัญหากันแต่เนิ่นๆ ซึ่งจะนำไปสู่ผลลัพธ์การมีสุขภาพที่ดี ทั้งทางร่างกายและจิตใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการแล้ว คงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันอังคารหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ